สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC พระเครื่องทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับโจแจนพระเครื่องนะครับ EP ที่ 615 ครับผม วันนี้ก็มีพระนะฮะสไตล์บ้านๆนะครับ มาแบ่งปันพี่พี่ FC นะครับ สนใจชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับ ก็โทรปิดโทรสอบถามกันได้นะครับผมที่เบอร์ 0892141595 นะครับ ก็มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับผม มาดู พระรายการแรกครับ รายการแรกนี่อาจจะเป็นพระนี่ฮะน่าสะสมน่าเก็บครับนี่ฮะ ย่อยๆ เป็นพระลูก เขาเรียกว่าลูกอมเทียนชัยนะฮะหลวงพ่อสง่านครสวรรค์นะมีอยู่4องค์หรือ4เม็ดครับ4องค์4เม็ดนี่ฮะหลวงพ่อสง่าครับน่าเก็บสะสมนะ หลวงพ่อสง่านครสวรรค์นะครับ นี่ฮะมีอยู่4องค์ อันนี้บ้านๆเลยนะ นี่ฮะผมได้บ้านๆมาให้พี่ FC นี่ฮะได้ นะฮะ นี่ครับเช่าหาบูชาน่าเก็บสะสมนะหลวงพ่อสง่านะครับนี่ฮะไม่เจออีกนะนี่ฮะหาไม่เจอนะ ลูกอมรูปถ่ายลูกอมเทียนชัยหรือลูกอมนิมิตนะครับนี่ฮะเห็นไหมปีลึกนะครับ หลวงพ่อสง่ามีทั้งหมด4องค์4องค์นะครับเอา350ครับนี่คุ้มนะครับผม4องค์4เม็ด350รายการที่1หลวงพ่อสง่าครับหาข้อมูลก่อนนะครับหลวงพ่อสง่า จังหวัดนครสวรรค์ ต่อไปรายการที่2รายการที่2เอานี่ดีกว่าครับรายการที่2เป็น นี่ฮะเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญอะไรนะเขาเรียกสาวหนังเหนียว หลวงพ่อคงฮะ นี่ครับ นี่ครับหลวงปู่คงอ่ะนี่ฮะ ปู่คงวัดตะคอนะฮะสาวหนังเหนียวเขาเรียกเหรียญ นี่ฮะหลังนางกวักอันนี้ น่าจะเป็น นี่ครับที่ระลึกครับผม นี่ฮะจังหวัดนครราชสีมาเป็นหลังนางกวักเหรียญ สาวนางเหนียว นะครับ เอาอันนี้เอา200 บาทก็แล้วกันเอาสาวนางเหนียว200นะครับ พร้อมส่งด่วนเลย ต่อไปรายการที่3ครับอันนี้เป็นรูปหล่อจังหวัดอยุธยานะฮะเป็นหลวงพ่อพินนะฮะวัดมะขามโพงนะเป็นหล่อโบราณหายากมากดูนะนี่ร่องรอยการแต่งตะเข็บพี่เพียนใดอยู่อยุธยานะฮะนี่ฮะเห็นไหม หลวงพ่อพินวัดมะขามโพงนะฮะดู อันนี้แท้ดูง่ายเลยนะฮะพระน่าเก็บนะ นี่ครับเห็นไหมเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อพินวัดมะขามโพงดูนะตะเข็บเห็นไหมครับนี่ฮะใต้ฐานชัดเจนครับนี่ฮะร่องรอยการตัดช่อชนวนแต่ง ตะไบมาเห็นองค์นี้จะลมดำมาครับแต่ก็ยังเห็นลมดำให้เห็นอยู่ นี่ฮะ สวยคลาสสิกใครอยู่อยุธยานะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ พระหายากพระดีปีลึกด้วยนะฮะหลวงพ่อพินวัดมะขามโพง จัดไปครับ350จัดไป350โอ้คุ้มครับผม ต่อไปรายการที่4อันนี้เหรียญหลวงพ่อโอภาสีสภาพใช้นะครับดูนะ นี่เห็นไหม เหรียญหลวงพ่อโอภาสีนี่ครับนี่ครับเป็นพญานาคข้างๆเนี่ยสภาพใช้มานะครับดูด้านหลัง โอ้ด้านหลังนี้อาจจะนี่ฮะเห็นไหม ดูนะฮะ2496หลวงพ่อโอภาสี ดูนี่หูปิ้นๆนะฮะหูปิ้นๆอย่างเงี้ยสภาพใช้นะครับดู นี่ฮะมานี้ขนาดสภาพใช้นะด้านหลังเนี่ยฮะเห็นไหมแต่ยังเห็นความคมชัดอยู่นะฮะ นี่หลวงพ่อโอภาสี24กว่านะครับ อุ้ยนี่ฮะน่าเก็บครับ350หลวงพ่อโอภาสี2496นี่ฮะหูปิ้นๆเห็นไหม อุ้ยตัวเสือ เป็นสันเลยนะครับเป็นสันเลย แท่งเป็นแท่งเป็นแท่ง นี่ฮะโอสี จัดไปครับ350รายการที่4นะ ต่อไปรายการที่5รายการที่5อันนี้เป็น หลวงพ่อโป้บางกระทิงนะฮะนี่ฮะ หรือพระโป้นะพระนี้เป็นเนื้อดินนะแต่นี่ฮะพระเนื้อดิน เคลือบครับอันนี้เขาเคลือบไว้นะแต่ดูเนื้อในนะฮะเห็นไหม นี่ฮะ เขากลัวผิวพระชำรุดอะไรเนี่ยเขาน่าจะเคลือบไว้แต่ตรงนี้นะฮะเห็นไหมร่องรอย เห็นเนื้อดินเก่าๆเลย นี่ครับพิมพ์พระโป้นะฮะ กุบางกระทิง อูพระคลาสสิกจริงๆนะครับนี่ฮะ เอา300แล้วครับเอา300แล้วกันนะครับนี่ฮะพระโป้กุบางกระทิง พิมพ์นี้น่ารักมากนะครับไม่ค่อยเจอกันบ่อยๆนะฮะนี่ฮะ300 บาทรายการที่5ครับผม ต่อไปรายการที่6อันนี้เคยเห็นไหมครับนี่ฮะเป็นหลวงปู่ทวดครับพิมพ์แบบ แม่ ดูนะดูนิ้วโต เสียนโตนะฮะแล้วเป็นมวลสารที่มี ความนี่ฮะ ธรรมชาติสวยจริงอันนี้ไม่รู้วัดจริงๆนะฮะได้มาแบบนี้ แต่น่าสะสมน่าเก็บไหมน่าบูชา เขียนคำว่าหลวงพ่อทวดนะฮะหัวโตๆนะฮะโหดู อย่างกับ นี่ฮะสังฆจายเลย เอาเป็นว่าพี่ๆในทราบที่รู้จักที่จัดไปเอา300เอา300 บาทรายการที่6พระหลวงปู่ทวดสังฆจาย นะครับ ต่อไปรายการที่7เอานี่ครับควบคู่เลยนะฮะนี่เห็นไหม นี่ฮะอันนี้วัดขุนอินประมูลนะวัดขุนอินประมูลสวยกิ๊บเลย อันนี้ เป็นหลวงพ่อจันทร์วัดโพเกียบนะฮะวัดขุนอินประมูลกับวัดโพเกียบ น่าจะอยู่ใกล้ๆกันนะครับนี่ฮะเห็นไหม หลวงปู่จันทร์วัดโพเกียบแล้วนี่วัดขุนอินประมูล นี่ครับเห็นไหมจะมีหมอนรองฐานนี้แล้วดูเนื้อนะครับปึ๊กปักเลย เห็นไหมครับแล้วดูนะฮะนี่คือหลวงปู่จันทร์นะฮะ เก่าเหมือนกันนะครับวัดโพเกียบนี่โอ้โหโด่งดังนะครับวัดโพเกียบ นี่ฮะเห็นไหม แล้วดูด้านหลังภาพนี่เห็นไหม นี่คือวัดขุนอินคาบกูยังอยู่เลยนะครับนี่ฮะ วัดขุนอินประมูลกับนี่ฮะหลวงปู่จันทร์วัดโพเกียบ โอ้น่าเก็บครับนี่ฮะสวยเดิมๆเอา400ครับคู่นี้เอา400บาทอ่ะจัดไปฮะ400ครับนี่ฮะสวยเดิมๆเลย หลวงปู่จันทร์กับ กุ นี่ฮะ วัดขุนอินประมูล ต่อไปรายการที่8นี่เป็นนี่ครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะฮะดู นี่ครับขี้ตา ดูโลหะความเก่านะครับ นี่ฮะ แล้วดูนะครับซอก ใต้ฐานก็จะเป็นแบบนี้ฮะเห็นไหมเอา300ครับนี่คือ พิมพ์ขี้ตานะฮะขี้ตา นี่ครับเห็นไหมซอกลึกๆสภาพพระอาจจะใช้เอามั่งครับนี่ฮะอาจจะลื่นมั่งใช้มั่งเพราะตามกาลเวลาครับพระหลวงพ่อเงินนี้นะฮะ สวยสดปิ้งอยู่นี่หายากแล้วครับ นี่ฮะ300โอ้คลาสสิกน่ารักมาก300บาทเห็นไหมก้นสวยนะ ต่อไปรายการที่9เป็นพระสมเด็จอันนี้เป็นพระสมเด็จเนื้อแก่งหนึกนุ่มนะครับนี่เห็นไหม แกร่งหนึกนุ่มนะครับนี่เห็นไหมครับ ดูนะ นี่คราบแป้งเดิมๆเลย นี่ลองพิจารณาดูก่อนนะครับผมนี่ฮะเห็นไหม ก่อนตัดสินใจนี่ครับด้านหลังนี้เนื้อเขาสวยจริง เนี่ยเนื้อร่องรอยเนื้อนี่ก็เป็นจ้ำจ้ำอย่างเงี้ยนี่ฮะ เห็นไหม แล้วก็ร่องรอยการปีเป็นธรรมชาติเขา นี่ครับเห็นไหม นี่ครับเห็นไหมครับสวยคลาสสิกดูด้านหลังนะโอ้พลิกดูด้านหน้าปั๊บ โอ้เป๊ะเลยฮะ300รายการที่9 300บาทครับ ต่อไปรายการที่10อันนี้เป็นผ้าสภาพใช้มาหน่อยนะ อาจจะนี่ฮะกระเทาะมั่งอะไรมั่งนี่ตามกาลเวลานะครับผมจะให้พี่ๆ FC ได้ดูกันนะครับผมว่านี่ ดูเนื้อหาตรงนี้กระเทาะเก่า แล้วเนื้อเก่าจริงๆเนื้อเขาดี ดูดีนะครับเนื้อองค์นี้นะฮะพระ แล้วดูด้านหลังนะ เอา นี่เอา300ครับเอา300แล้วกันลองพิจารณาดูก่อนนะครับนี่ฮะ เห็นไหมนี่มวลสารเขาเลย นี่ครับเห็นไหมครับ เราดูด้านหน้าเนี่ยนี่ฮะไม่ลึกนะตื้นๆอย่างเงี้ยดู เห็นไหมครับเห็นไหมครับ กดพิมพ์ไม่ลึกมากตื้นๆแต่น่ารักคลาสสิก300บาท รายการที่10นะจัดไปครับ ต่อไปรายการที่11นี่เป็นพระสมเด็จนะตรงนี้มีพลอยเก่าๆอยู่1เม็ดแล้วดูหูนี่ฮะเห็นไหม เป็นหลวงพ่อมุ้ยฮะนี่ฮะ เขาเรียกว่ามุ้ย4,000นะฮะนี่ฮะ มุ้ย4,000เป็นพระสมเด็จเนื้อ ความเก่านี่ฮะกดพิมพ์ออกมาข้างหลังเป็นมุ้ย 4,000 อันนี้มีนะครับมี นี่ฮะในข้อมูลมีนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์จัมโบ้ฮะเราดูตรงนี้ คือพระเขามีมวลสารแล้วเนื้อหาโลหะเนื้อความเก่าเนี่ยเขาได้อยู่แล้วนี่ฮะ ฝังพลอยด้วยนะครับอันนี้พิเศษครับฝังพลอย เอา400ครับเอา400บาทรายการที่11นะ มุ้ย 4,000 อ่ะ พันละ100ครับ 4,400 บาทรายการที่11โอ้สวยงามครับพระ ต่อไปรายการที่12วันนี้สมเด็จก็ได้มาไม่เยอะนะครับอันนี้เป็นพระสมเด็จ ดูนะครับ เห็นไหมมีมวลสารน่าจะเป็นทรงเจดีย์ครับ มีมวลสารด้วยนะครับนี่เห็นไหมแล้วดูด้านข้าง นี่ฮะมวลสารเยอะดีแล้วดูนะครับเห็นไหม นี่ฮะ โอ้โห สุดๆครับ นี่ฮะเอา300แล้วกันครับรายการที่12เนื้อดีนะดูนะฮะ พิมพ์น่าจะเป็นเจดี ดูนะครับเห็นไหม300 บาทรายการที่12ต่อไปรายการที่13นี่ได้นางครับอันนี้เขาเรียกว่านางลูกแป้งนะฮะ หรือนางกำแพงลูกแป้ง จะเป็นแพ็คคู่เนี่ยแล้วเนื้อดินเขานี่ดินจะเป็นดินแบบนี่ฮะดินเก่าๆดินละเอียดเก่าๆเนี่ยดูนะฮะเห็นไหมความเก่าเขาโอ้โหคลาสสิกแล้วการ เนี่ยกดพิมพ์มาแล้วธรรมชาติมากๆดูนะฮะ ด้านหลังก็ร่องรอยการกดแล้วมีนิ้วมือเป็นธรรมชาติครับนี่ฮะ นี่ครับ โอ้สวยนะเอา300แล้วกันครับคู่นี้นะฮะเนี่ยมาแพ็คคู่เลยนี่ฮะ300 บาทรายการที่13โอ้สวยคลาสสิกจริงๆ ต่อไป14เป็น อันนี้เป็นพระหูยานนะฮะชินเขียวอันนี้เป็นชินเขียวนะดูนะฮะ นี่ครับเห็นไหมชินเขียวนะครับดูความเก่าของเขา อันนี้ไม่ทราบกุจริงเนี่ยเป็นหูยานชินเขียวเนี่ย ไม่รู้ว่าขึ้นกุไหนแต่นี่ชินเขียวแน่นอนครับไม่ใช่ชินกรอบนะฮะ ชินเขียวครับถ้าเป็นชินกรอบนี่ก็คือ เขาจะมีรอยแตกรอยลานอันนี้เป็นชินเขียว แล้วดูด้านหลังนะฮะเห็นไหมเป็นลายผ้าธรรมชาติเลย นี่ฮะอันนี้ชินเขียวนะครับ เห็นไหมครับด้านข้างชินเขียวพระหูยานชินเขียว350รายการที่14นะครับต่อไป15นี่เป็น หลวงพ่อเงินสภาพ สึกไปหน่อยนะครับนี่ฮะแต่ยังเห็นอยู่ หน้าเขาหายหมดแล้วฮะ นี่ฮะ นี่ลองพิจารณาดูก่อนนะครับผม นี่ฮะได้มาแบบนี้ เนื้อเขาดีมากเลยนะใต้ฐานก็ชัดเจนแต่งตัวใบ300ครับรายการที่15 300นี่ฮะ โอ้โหเนื้อ ปึกปักเลยนะฮะนี่300ครับรายการที่15 ต่อไป16หลวงพ่อคลนนะฮะนี่หลวงพ่อคลวัดบางแซะรัฐกลันตันปี05นะครับนี่ฮะเห็นไหม อันนี้เป็นหล่อเตารีดครับนี่ฮะการปั๊ม เห็นไหม นี่นะฮะเห็นไหมครับ การตัดปั๊มเสร็จตัดบีนี่ร่องรอยการครูดของการปั๊มนะฮะเห็นไหมพระ ชัดเจนครับนี่ฮะหลวงพ่อคลน เตารีดบางแซะนี่ฮะ โอ้โหดูความคมในตาเห็นเส้นซ้อนไหมครับการปั๊มไม่ธรรมชาตินะครับนี่ไม่ธรรมดาครับ นี่ครับได้ธรรมชาติได้ธรรมชาติจริงๆฮะ ธรรมชาติเขาจะเป็นแบบนี้นี่ไหม การครูด โอ้สุดยอดครับนี่คือ หลวงพ่อคนครับนี่ฮะวัดบางแซะนะฮะรัฐกลันตัน วัดบางแซะ05โอ้ได้ธรรมชาติจริงๆครับพระแบบนี้นะฮะ สวยคลาสสิก เอา350ครับรายการที่16ต่อไป17นี้เป็นพระสมเด็จนะฮะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่แล้วดูเนื้อนะเนื้อเขาเป็นไงเขาเรียกเนื้ออะไรนะ คล้ายๆขนมกายศาสตร์นะครับนี่ฮะ ดูเกศดูเนื้อดูพิมพ์ดูความแก่งดูมวลสารนะครับ โอ้ยพระสุดยอดเลยฮะนะฮะอ่ะ ดูด้านหลัง ปั๊บเห็นไหมครับ นี่ฮะ คือเป็นแบบนี้ลองพิจารณาดูก่อนนะครับ นี่ฮะเห็นไหม ด้านข้างนะ รอยตัดก็ต้องมีรอยครูดนะครับนี่ฮะเอา300ครับ300 บาทรายการที่17ต่อไป18นี่เป็นอันนี้พิมพ์ขี้ตานะ นี่ฮะพิมพ์ขี้ตาโอ้โหพระ คือ ผิวบ้านๆเลยนะครับผิวหิ่งๆเขาเรียก นี่นะครับ พิมพ์ขี้ตาดูนะ เห็นไหม แล้วใบหน้ามีขี้ตาด้วยนะฮะแล้วดูนะครับเห็นไหมครับ ริ้วจีวรเนี่ยการแกะริ้วจีวรนะครับเป็นธรรมชาติ ไหม คดๆงอๆอย่างนี้นะครับนี่ฮะ แล้วดูนะฮะตะเข็บนี่ตะเข็บ ใต้ฐานนะครับชัดเจนยุบย่นฮะ เอา300ครับหลวงพ่อเงิน300ดูแข้งนะแหลมเป็นธรรมชาติจริง ใบหน้า นี่ฮะ300 บาทรายการที่18โอ้ สวยครับต่อไป19นี่เป็น เขาเรียก พระแก้วครับพระแก้วหลวงพ่อเจียงนะอยู่ในกรอบนี้เลยอันนี้เป็นรุ่น3นะครับรุ่น3เนื้อออกเขียวๆเนี่ยนี่ฮะ นี่ครับเห็นไหมรุ่น3สวยคลาสสิกดีอยู่ในเลี่ยมผมเอา300นะพระแก้วนะฮะ พระแก้วหลวงพ่อเจียงนะฮะสมุทรสาครหรือสมุทรสงครามสมุทรสงครามนะมั้ง เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ครับเอา300 บาทพระแก้วนะต่อไปรายการที่20ลองพิจารณาดูก่อนนะครับอันนี้หลวงปู่หมุนฮะหลวงปู่หมุน ขี่มังกรคู่นะฮะหลวงปู่หมุนนี่ฮะ วัดบ้านจานแป้งเดิมๆแล้วก็ เนี่ยหล่อคลาสสิกแล้วดูนะครับนี่ฮะ มีหมายเลขด้วยนะฮะ Number เขาเรียก number แล้วต่อโค้ดด้วยฮะนี่ฮะ ต่อโค้ดว่าหลวงปู่หมุนหล่อโบราณคลาสสิก เอา350อ่ะจัดไปฮะหลวงปู่หมุนน่าบูชานะครับหลวงปู่หมุน ต่อไปรายการที่21 21นี้เป็นพระสมเด็จนะฮะอันนี้ ดูนะครับพิมพ์ใหญ่เนื้อแก่งๆนะฮะ นี่ครับเขามีคล้ายๆคราบ เขาเรียกคราบน้ำหมากคราบเนี่ยน้ำว่านน้ำหมากอะไรนะฮะติดองค์พระนะครับลองพิจารณาดูก่อนนะครับเนื้อแกร่งหนึ่งนุ่มจริง แล้วดูนะครับเห็นไหม แก่งแบบ โอ้สุดยอดนะฮะนี่ ครับเห็นไหม นี่ เอา300ครับรายการที่21 300 บาท ต่อไปรายการที่22 22นี้เป็น พิมพ์วัดสามปื้มนะครับอันนี้ ไม่รู้ยุคครับยุคไหนไม่รู้ครับแต่พระดูแบบ นี่ฮะโอ้โหสวยเก่าจริง ด้านหลังเป็นนี่ฮะเนื้อผงเก่าๆอยู่ในเลี่ยมเก่าครับนี่ฮะเลี่ยมประกบอย่างเดียว เขาเรียกว่าพิมพ์พัดทิพย์ หรือพิมพ์วัดสามปื้มนะ จัดไปฮะสวยๆเก่าๆคลาสสิก300ครับรายการที่22ต่อไป23 23เป็นสมเด็จอันนี้พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม นี่ฮะองค์นี้ชัดเจนดูความเก่า นี่ฮะ ขอบกระจก แล้วก็ดูฐาน ดูด้านข้างนะฮะ ด้านหลังนะครับเขาก็จะเป็นความเก่าและมีความเป็นธรรมชาตินี่ฮะ คลาสสิกดีนะผมว่าอย่างนี้ นี่ฮะแก่งนุ่มดี เอา300ครับอ่ะ300รายการที่23ต่อไปรายการที่24 24อันนี้เป็น รูปหล่อหลวงพ่อทบออกวัดวังตะกูฮะ05นี่ฮะคราบดินเบ้าเดิมๆเลย ดูนะครับเห็นไหม เก่าดีนะผมว่าอย่างเงี้ยเนี่ยคราบดินเบ้าเดิมครับ วังตะกู05นี่ช่อชนวนครับเห็นไหม เนื้อตกทรายเลย นี่ฮะหลวงพ่อทบวัดวังตะกูปี05นะ นี่ฮะพระออกที่พิจิตรนะครับ พิธีใหญ่ปลุกเสกนี่ฮะ ตลอด1ไตรมาสนะครับนี่ โอ้คลาสสิกดีเอา300ครับหลวงพ่อทบวังตะกูนะ เข้มขังนี่นะครับดูนะฮะใบหน้าเห็นไหม ครับเดิมๆเลยครับขี้เบ้าเดิมๆนี่ฮะวังตะกู05นะครับนี่ฮะ สวยคลาสสิก300ครับรายการที่14 24ครับต่อไป25เป็นพิมพ์นิยมนะฮะพิมพ์นิยมลองพิจารณาดูก่อนนะฮะโอ้นี่ฮะเห็นไหม อันนี้ มือไม่ลองนั่งครับแต่มีตาพระอินทร์ แล้วดูนะครับเห็นไหม ใบหน้านะครับดูความลึกความเก่าความเป็นธรรมชาติเอา300ครับอันนี้300นะหลวงพ่อเงินโอ้ยดูช่อเนี่ย ความเก่าเห็นไหม300ครับรายการที่25 ต่อไปรายการที่26อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันครับเจ้าของทาทองไว้นะครับนี่ฮะ ดูนะฮะเห็นไหม เขาทาทองไว้ดูใบหน้านะฮะ โอ้โหแล้วมีสาแดงความลึกริ้วจีวรนะครับคมเป็นสัตว์เลยแล้วดูนะครับนี่ฮะ เขาจะทาทองไว้คือ ให้พระ แบบเป็นสีทองเพื่อต้องการเก็บไว้ใช้นะฮะนี่เก็บไว้บูชา นี่ครับเห็นไหมความลึกตรงนี้ลึกลึกใต้ฐานครับนี่ฮะเห็นไหมเห็นร่องรอยช่ออยู่ ตะไบเก่าๆ นี่ครับเอาอันนี้เอา300แล้วกันครับเนี่ย รายการที่26ต่อไป27 27ขี้ตานะฮะนี่ฮะขี้ตา ดูนะครับเห็นไหมจมูกนี่โห แล้วดูนะฮะอ้วนตึ๊บเลย27นะขี้ตา แล้วเนื้อหานี่ปึ๊กปักมากครับแล้วดูใต้ฐานนะ เนี่ย นี่ลองพิจารณาดูก่อนนะครับขี้ตา ผมล่ำล่ำบึกบึกเนี่ย นี่ฮะ เอา300แล้วกันครับเอา300 27ต่อไป รายการที่8 28เป็นพระกิ่งนะ อันนี้กิ่งไม่ทราบที่จริง กิ่งมาอย่างนี้นะครับนี่ฮะแล้วดูนะ นี่ครับกิ่งเก่าจริง นี่ฮะอุดกิ่ง กิ่งดังนะครับนี่ฮะเป็นพระกิ่งไม่รู้ที่นะฮะ ดูนะครับความเก่าความเป็นธรรมชาติดู นี่ฮะเห็นไหมเอา300ครับพระกิ่งไม่รู้ที่300ดูนะปั๊บนี่ฮะเห็นไหมอุดกิ่งแต่งตะไบ300 บาทครับรายการที่8ต่อไปรายการที่29 นี่ครับ29มานี่ฮะอันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับนี่ฮะ น่าจะเป็นเจดีย์หรือเปล่าครับผมดูนะ คลาสสิกมากๆพระองค์นี้นะดูนะ ดูเนื้อเขา เห็นไหมครับ เนื้อปึ๊กปักเลยอ่ะนี่ฮะแล้วเนื้อนี่เป็นธรรมชาติการกดการปีการแยะนี่ฮะนี่มวลสารเลย นี่ฮะโอ้โหแล้วดูด้านหลัง เห็นไหม โอ้โหดูนะฮะนี่ ร่องรอยการปาดการครูดนะฮะ นี่ฮะ โอ้โหสวยครับองค์นี้นะสวยจริงๆนี่ครับรายการที่29 29เอา300ครับ29เอา300นะนี่ฮะดูอีกทีนึง โอ้โหคลาสสิกมากๆครับนี่ฮะต้องจัดแล้วครับพระ คลาสสิกนะ300 บาท ต่อไป รายการที่30อันนี้เป็นพระสมเด็จ มีเส้นพระทิพย์ด้วยเห็นไหมครับ อันนี้ฮะแล้วดู เนี่ยการปีด้านหลังนะครับดูนะ ธรรมชาติเลยมีมวลสาร ดูนะครับโอ้โห เก่าจริงๆดูตรงนี้ฮะเห็นไหมเม็ดมวลสารเต็มไปหมดเลยฮะนี่ฮะเห็นไหม คลาสสิกมากๆแล้วดูด้านข้าง โอ้โหพระนะฮะพระจะออกต้อๆหน่อยนะครับ นี่ฮะ เอา300รายการที่30ต่อไป31 31นี่เป็นนี่ฮะ สมเด็จฐานคู่นะฮะอยู่ในกรอบนี้เลยเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะให้พี่ FC ได้ดูดีกว่าครับ แกะ กรอบ ดูจัดๆกันไปเลยนะฮะนี่ฮะไม่มีปิดบังครับแกะออกให้เห็นเลยนะฮะ รายการที่31แม่ นี่ฮะ ถึงอยู่ในกรอบก็ต้องแกะครับแกะให้ดูกันแบบชัดเจนไปเลยนะฮะ โอ้โหแล้วพระแม่ พูดตรงๆเลยนะฮะ เขาเลี่ยมกรอบก็จริงครับนี่ฮะน่าจะเลี่ยมทองมาก่อนหรือว่าเลี่ยมเงินเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจครับเขา มาอัดกรอบสเตนเลสไว้ นี่ฮะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อันนี้เป็นฐานคู่สวยจริงๆนะ นี่ครับ เห็นไหมครับ โอ้โหดู นี่ฮะเห็นไหมพระน่าจะเลี่ยมทองไว้นะฮะดู เนื้อนี่โอ้โหเนื้อปึกปักเลย นี่ฮะเห็นไหม นี่ครับเนื้อปึกปักเลยนะฮะนี่เห็นไหม นี่ครับ นี่คือสมเด็จฐานคู่นะครับนี่ฮะ ฐานคู่ แล้วดูนี่ฮะเห็นไหม โอ้สวยคลาสสิกฐานคู่แบบนี้ดูนะฮะเม็ดมวลสาร450ครับพระฐานคู่นะฮะสมเด็จฐานคู่นี่ฮะเลี่ยมน่าจะเลี่ยมทองไว้นะผมว่านะ แกะออกไปขายครับแล้วมาใส่กรอบสเตนเลสแทนนะฮะนี่ฮะเห็นไหม เขาใส่อย่างนี้เลยแม่ สุดยอดนี้เอา450ครับฐานคู่นะฮะนี่ฮะสวยคลาสสิกจริงๆดูเนื้อหานะโอ้โหสุดยอดเลยฮะ นี่ครับ450รายการที่31ต่อไปรายการที่32 32นี่เป็นหลวงพ่อเงินนะฮะอันนี้พิมพ์นิยมนะฮะ หน้าแปะยิ้มดูนะครับนี่ใบหน้าดู หน้าแข้ง นี่คือตามซ่องนะฮะ ลึกๆเห็นไหมครับนี่ฮะโอ้โหยิ้ม น่ารักมากครับนี่ฮะ สภาพพระก็โอเคนะครับอาจจะใช้มามั่งครับนี่ฮะ ผมว่าไม่รู้พระไปติดอะไรมาเนี่ย นี่ฮะเห็นไหมแล้วดูใต้ฐาน นะครับ นี่ฮะ เห็นไหม โอ้ สุดๆครับองค์นี้300ครับผมขออนุญาตเปิดที่300รายการที่32ต่อไป33นี่เลยฮะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ฮะพิมพ์ใหญ่อกวีนะฮะเกศทะลุซุ้มอันนี้ มาพร้อมกรอบแปะตังแกะครับผม ต้องแกะทุกครั้งครับนี่ฮะพระอยู่ในกรอบ แกะดูกันจะๆไปเลยนะครับ โอ้โห สุดๆครับพระองค์นี้ คลาสสิกดี พร้อมตลับครับตลับแปะตังนะฮะ นี่ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมเป็นพระพิมพ์สมเด็จอกวีเกตทะลุซุ้ม ดูนะครับเห็นไหม โอ้พระองค์นี้นะฮะคลาสสิกจริงๆครับนี่ฮะ แล้วดูมวลสารดูเนื้อหาเขานะเห็นไหม นี่ฮะ เนื้อจัดจ้านมากดูโอ้โห องค์นี้นะฮะอยู่ใน นี่ครับเห็นไหมเนื้อตรงนี้ ในตำราเลยนะครับนี่ฮะเห็นไหมเนื้อ นี่ฮะเห็นไหมเนื้อตรงนี้ตรงนี้จะลึกครับเนี่ย นี่ฮะ แล้วดูซุ้ม โอ้โห นี่ฮะเนื้อหา พระองค์นี้ไม่ธรรมดานะครับนี่ฮะสวยจริงๆแล้วเนื้อหาเขานี่หนึกนุ่มจริงนะฮะนี่ฮะ เห็นไหมครับ นี่ แล้วดูด้านข้างเห็นไหมครับด้านข้างเขาจะเป็นแบบนี้ ด้านหลังครับสุดๆเลยฮะด้านหลัง นี่ฮะ โอ้สวยจริงครับนี่เห็นไหม นี่ฮะพระสมเด็จเกศทะลุซุ้มเอา450กันแล้วกันครับนี่ฮะเศษ เกศทะลุซุ้ม450รายการที่33ครับสวยคลาสสิกดีนะดูฮะเห็นไหมเห็นคอ ของสมเด็จนี่ยังเห็นอยู่นะฮะเห็นไหมเป็นเส้นขึ้นมาเอ็นคอนะเขาเรียก นี่ฮะโอ้โห450ต้องจัดแล้วครับรายการที่33ต่อไป34ครับ34นี่ครับผมได้หลวงพ่อเงินมา องค์นี้นะฮะ สวยจริงๆแล้วเป็นพระที่มีนี่ฮะลึก เรียกว่าลึกนะฮะลึก ดูนะครับ นี่ครับเห็นไหม แล้วเนื้อหานะครับนี่ลึกจริงๆแล้วดูเนื้อหานะครับดูใบหน้านะครับเห็นไหม แล้วดูนะฮะตรงนี้ฮะเห็นไหมมี แข้งเนี่ยตรงนี้นี่ฮะเห็นขีดอยู่นะครับแล้วดูนะฮะตาพระอินทร์คล้ายๆนี่ครับเห็นไหมเนื้อเกินตรงนี้เห็นไหมครับคลาสสิกจริงๆนะฮะผ้านี้นะลึกด้วยแล้วดูนะฮะปากแล้วดูนะฮะนี่ฮะ เห็นไหม ริ้วจีวร ดูนะครับโอ้โหลึกจริงๆนะฮะ นี่ครับแล้วใต้ฐานนะครับดูนะ ธรรมชาติเลยการแต่งตะไบนะฮะให้เห็นอยู่ ช่อชนวนก็ยังให้เห็นอยู่นะครับนี่ฮะ ดูนะครับ โอ้โหตรงนี้ฮะตรงนี้เห็นไหมเนื้อเกินตรงนี้ฮะเห็นไหมแล้วตรงนี้ก็เนื้อเกินปลายเท้านะครับนี่ฮะ ตามตำราเลยนะครับนี่ ครับพิมพ์นิยมเนี่ยตาเขาจะแบบเป็นเสี้ยวลึกๆเป็นกีบเป็นเสี้ยวลึกแล้วก็โบโบลงไปอย่างเงี้ยนี่คือพิมพ์นิยมตำราเลยนะฮะองค์นี้นะฮะเอา500 บาทนะครับนี่ฮะเอา500เก่าจริงและสวยจริงนะฮะนี่ฮะเห็นไหมชัดเจนเลยฮะ500ครับรายการที่34ต่อไปรายการที่35รายการสุดท้ายครับ อันนี้เป็น พระสังฆจายหลวงปู่ภูวัดอินนะนี่เป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะครับนี่ฮะ แล้วดูนะพระเนื้อหาโอ้โหสุดยอดจริงๆฮะ เก่านะครับอย่างเงี้ยเก่าจริงนี่ครับปู่ภู พิมพ์ห้าเหลี่ยมนะครับนี่ฮะเป็นพระสังฆจายหายากเนื้อนี่เขาหนึกนุ่มจริงนะฮะนี่เห็นไหมโอ้ผมจะให้ดูเนื้อฮะหนึกนุ่มจริงนะในการสุดท้ายเนี่ย นี่ครับ โอ้โหแล้วเนื้อนี่ เป๊ะนะฮะ นี่ครับนานๆจะเจอสักองค์ครับ เห็นไหม นี่คือเนื้อหลวงปู่ภูวัดอินเลยพระอาจจะเป็นพระสภาพอาจจะใช้มามั่งครับนี่ฮะ เห็นไหม สวยคลาสสิกนะ นี่ครับแล้วพลิกปั๊บด้านหลัง นี่ฮะโอ้โห สวยนะครับอย่างนี้ฮะ อันนี้เอา700 บาทรายการที่35 700 บาทนะครับก็ประมาณนี้ฮะ หากพี่ๆใดครับสนใจชื่นชอบพระองค์ไหนนะ โทรสอบถามโทรปิดได้ที่เบอร์ 0892141595 ครับ วันนี้โจแจนพระเครื่องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับสวัสดีครับ